สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan
คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากแม่นรินบารมีมหาเฮงมาฝากครับ เป็นเลขจากหางประทัดไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่แม่นรินไปแก้บนเนื่องจากฟาดเต็มๆทั้งบนทั้งล่างครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 เลขหางประทัดมีเลข 4 6 1 8 6 ตัดเล่น 2 ตัวได้เลข 18 16 และ 86 ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี ปังๆรวยๆครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ